สิบ อันดับประเทศที่ประชากรมีรายได้ต่อหัวมากที่สุดในโลก ปี สองพันยี่สิบสอง อันดับ สิบ เดนมาร์ก มีประชากร ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น คน รายได้ต่อหัว หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ อันดับ เก้า ออสเตรเลีย มีประชากร ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสน คน รายได้ต่อหัว หกหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ อันดับ แปด ไอซ์แลนด์ มีประชากร สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน รายได้ต่อหัว เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ อันดับ เจ็ด สหรัฐอเมริกา มีประชากร สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคน รายได้ต่อหัว เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ อันดับ หก สิงคโปร์ มีประชากร ห้าล้านสี่แสน คน รายได้ต่อหัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ อันดับ ห้า กาตาร์ มีประชากร สองล้านเจ็ดแสน คน รายได้ต่อหัว แปดหมื่นสองพันแปดร้อย ดอลลาร์ อันดับ สี่ สวิตเซอร์แลนด์ มีประชากร แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คน รายได้ต่อหัว เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ อันดับ สาม นอร์เวย์ มีประชากร ห้าล้านสี่แสน คน รายได้ต่อหัว เก้าหมื่นสองพันหกร้อย ดอลลาร์ อันดับ สอง ไอร์แลนด์ มีประชากร ห้าล้านคน รายได้ต่อหัว หนึ่งแสนสองพันสองร้อย ดอลลาร์ อันดับ หนึ่ง ลักเซมเบิร์ก มีประชากร หกแสนสามหมื่นสามพัน คน รายได้ต่อหัว หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์